สบายดีจ้าพี่น้องวันนี้มาพบกับสาวแล๊กชี้ ชาแนลคือเก่าเด้อจ้าสาวแล๊กชี้สิมากินข้าวปุ้นเด้อจ้าพี่น้องสาวแล๊กชี้เฮ็ดนะคะ นี่จ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสาวแล๊กชี้ก็สิมากินเลยจ้าบัดนี้มากินน้ำสาวแล๊กชี้เลยเด้อจ้า สิแซ่บหรือสินัวสำไรกับมากินน้ำสาวแล๊กชี้เลยจ้า ผักแก้มก็มีผักสลัดด้วยจ้ะพี่น้อง หัวปีด้วยจ้ะ พริกจิ้มกับกะปิจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อมากินกับสลัดซี่เด้อจ้า ขนมจีนยั่วๆนะคะ เฮ็ดเองกินเองเด้อจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้า ผู้อยู่ไกลและอยู่ไกลอยู่ลาวและอยู่ไทยพี่น้องเอ้ยมากินน้ำซาแล๊กซี่เด้อผู้ใดอยู่ต่างแดนต่างประเทศผู้ใดมากินน้ำซาแล๊กซี่เด้อจ้า มาลุยเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บปานใดเนาะ แซ่บจ้ะ มีให้ย่องๆเองเลยพี่น้อง เฮ็ดเองย่องเอง เลือดเยอะ น้ำยา น้ำพริกกะปิจ้ะ เผ็ดยั่วๆเลยจ้ะ ผักสลัดพี่น้อง หมากกระถินด้วยจ้ะพี่น้องกระถินแก่ แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง กินน้ำไห่ไปน้ำพี่น้อง กินกับกะปิพี่น้องทาไปมันบ่แซ่บ คำละหมากจ้ะ สุดยอดสุดยอด ไปจ้ะพี่น้อง เบิดเลยจ้ะ แล๊กซี่ก็ขอผากลาคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง แล๊กชี้ ชาแนล ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ เพื่อติดตามคลิปต่อไปค่ะถ้าแล๊กซี่ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องอะไรด้วยจ้า แล๊กซี่เพชรจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ได้จ้ะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม แล๊กชี้ ชาแนล ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนป้าๆลุงๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แล๊กชี้ ชาแนล ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ